สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธี ใช้สแตน ขาตั้ง เรียกว่าอะไรสแตนยกล้อหลัง โดยทำคนเดียวนะ อันนี้ผมก็เพิ่งหัดทำนะ เห็นดูในคลิปว่าเขาทำกัน สแตนสั่งใน Lazada ครับ ตัวนี้จะ400กว่าบาท รวมค่าส่งก็โดน500นิดนิดๆมันจะ490หรือ99ไม่แน่ใจแล้วนะ พอของมันมาให้ทีแรกอะตรงนี้จะไม่ตรง ตรงเนี้ย ประมาณไหนจะไม่ได้ตัวล็อกมันจะล็อกไว้อันสุดท้าย มันเลยเลื่อนเยอะ แต่พอเราใช้เราต้องขยับตรงนี้ใหม่ นะครับ ขยับหมุด ตรงนี้มาเสียบให้พอดีกับอาร์มของเรา อันนี้เป็นสแตนใส่รถรุ่นเล็กนะ รับได้แค่300ซีซี150ถึง300วิธียกใช่ไหม วิธียกเราต้องจับ ตรงนี้ไว้ ข้างซ้าย เดี๋ยวเตรียมพร้อมอ่ะ อันนี้จะอยู่ประมาณนี้ จับอันนี้ยกขึ้นมา ปั๊บแค่คนเดียวอ่ะแป๊บนึง จับตรงนี้ครับ ไม่ได้ ดูนะแล้วข้างซ้ายก็ดันนะครับ โดนข้อไม่โดนข้อขยับออกมานิดนึง ข้างซ้ายดัน นี่ติดสูงข้างขวานิดนึง โอเค ประมาณนี้ครับ แล้ว ก็ขาตั้ง ทำตามที่คลิปอื่นเขาสอนกันนะครับขาตั้งอย่าเพิ่งเอาลงนะ กันมันล้มอีกทีหนึ่ง นะครับจับ ตรงนี้ก่อน จับตรงนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าใครไม่มีแรงใช่ไหมสแตนตั้งไว้ใกล้ๆก่อนจับสองมือก่อนให้มันตรงก่อนแล้วประคองให้มือหนึ่ง ประคองให้มือหนึ่ง แล้วสแตนเนี่ย ข้างซ้ายจับดันเข้าไปแล้วก็ดันขึ้น แล้วเราก็มาดูรอบรถ อันนี้ท้ายสั้น ผมสั่งตัวถูกมา399มาดัดแปลงใส่เอง แต่แม่เหล็กมันไม่ขับเร็วมากก็ได้อะแม่เหล็กมัน ไม่แน่นเท่าของหลักพันนะ เนี่ยมันตีเป็นรอยครับ ตีทะเบียนงอเลย ขับ100กำลังดีถ้าเกิน100โอกาสมันตีกลับมีสูงเพราะว่ามันตัวถูก แล้วถ้าใครชอบวิดีโอนี้หรือว่าเห็นมีประโยชน์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ประมาณนี้นะ อ๋อยังไม่จบต่อครับไฟเลี้ยวตาแมว เจาะใส่เองแป๊บหนึ่ง ไม่ค่อยได้ใช้สนิมขึ้น ไฟเลี้ยวตาแมว ขอเปิดท้ายแป๊บหนึ่งตั้งก่อน ถ่ายคนเดียวครับลำบาก เดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยวตาแมวกันนะครับ แล้วก็ต่อด้วยไฟเลี้ยวตาแมวแล้วกัน เพราะใส่ท้ายสั้นแล้ว เนี่ยมันเป็นขั้วปลั๊กเนี่ย ไปให้ร้านมอเตอร์ไซค์ทำให้ก็ได้เขาจะมีขั้วปลั๊กให้ตัวเสียบของเก่าถอดแล้วดึงออกนะไม่ต้องตัดสายนะ ให้ร้านมอเตอร์ไซค์ทำให้ครับ ไฟเลี้ยวตาแมวจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม แป๊บหนึ่ง อะไรดูว่าสวยไม่สวยนะ มันไม่มีเหลี่ยมให้ดูอะ กลางคืนจะสว่างมากนะ เห็นไหมครับ ในกล้องมันจะไม่ค่อยสว่างกลางคืนอะ แต่กลางวันนี่เห็นชัดเลยอ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆ เนี่ยเห็นปะจะชัดเลย ปกตินะเบรก ครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ใครจะติดไฟเลี้ยวตาแมวใส่ท้ายสั้นก็เนี่ยดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็วิธียกสแตนยกขึ้นเมื่อกี้นะผมก็ดูจาก YouTube มาอีกทีนะ ผมก็ไม่ใช่แบบว่ามืออาชีพอะไรขนาดนั้น รถผมก็ผมเพิ่งจับรถมีคลัตช์ครั้งแรกนะวิ่งไป 5,000 กว่าโล รถจะ2 ปีแล้ว ครับต่อครับแล้วก็โซ่ ตัวหล่อลื่นโซ่อ่ะ จาระบีเหลวไม่แนะนำมี2ตัวเพราะผมลองใช้แล้ว มันเกาะเป็นก้อนยิ่งฉีดมันยิ่งสะสมเกาะเป็นก้อน ตัวนี้จะดีกว่านะ ในคนที่แบบงบน้อยนะ110 บาทตัวเนี้ย ซื้อร้านมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ ไอจาระบีเหลวก็จะอยู่ที่70 100 110 บาทเหมือนกันแต่ไม่ดี หนักตึ้งเลยไม่ได้ใช้2รอบพอเลิกใช้เลยครับใช้อันนี้ใช้หลายรอบแล้วจะหมดกระป๋องละ ไอตัวนี้ฉีดแล้วจะซึมเข้าข้อนะ ประมาณนะดูนะ มันจะซึม เข้าข้อเลยครับอันนี้ถ่ายมือเดียวนะเดี๋ยวค่อยๆไล่ๆไป ไม่ต้องกดแรงนะกดให้มันซึมถ้ากดแรงมันจะพุ่งไปไกล ยี่ห้ออะไรหรอ อันเนี้ยผมอ่านไม่ออกดูเอาแล้วกัน ครับ110 บาทเองร้านมอเตอร์ไซค์คนสำหรับคนงบน้อยนะ จากคนที่ว่าเฮ้ยมีเงินเยอะงบเยอะก็ซื้อตัวที่แพงกว่าก็ได้ แต่ผมมีงบเท่านี้ผมก็ใช้ตัวเท่านี้ ฉีดแล้วมันจะซึมเลยครับดูนะ ซึมเข้าข้อเลยครับ ฉีดให้ได้2ฝั่งแล้วกันให้มันซึมเข้าข้อ2ฝั่ง ทำไมผมไม่ฉีดตรงกลางมันไม่โดนข้อนะผมฉีดตรงริมนี้ กับริมนี้มันจะซึมเข้าข้อเลย ผมจะฉีดริมข้อนะ ให้มันซึมเข้าข้อครับ ทำมือเดียวต้องค่อยๆถือกล้องแล้วก็ เอาให้รอบครบรอบนะ ครบยังไม่รู้ฉีดไปก่อน ครบละ นะริมนี้เหมือนจะมัดเหมือนจะแห้งไป ทีแรกผมปล่อยแห้งกังเลยข้อมันตาย หมุนล้อนี่ไม่ลื่นอย่างเงี้ยหมุนปุ๊บติดปั๊บเลย ข้อมันตึงนี่ข้อหย่อนแล้วเพราะเราฉีดไปละ เดี๋ยวเราหมุนฉีดอีกรอบไม่ต้องรอแล้วล่ะชามแล้วล่ะครับผมฉีดจนช้ำแล้ว <laughs> ไม่ต้องซ้ำก็ได้ แต่ถ้าเราหมุนดูตรงไหนแห้งเราก็ซ้ำนะ ถ้าเราฉีดรอบหนึ่งมันจะมีบางช่วงมันยังดูดเข้าไปแล้วมันแห้งก็ซ้ำรอบสองครับให้มัน ชามประมาณเนี้ย เนี่ยครับลื่นแล้วทีแรกล้อไม่ลื่นอย่างนี้นะทีแรกล้อติดเลยครับผมปล่อยไว้นานไง จอดสายจอดไม่ค่อยได้ขับจอดไว้นานแล้วมันแห้ง ประมาณนี้นะ ถ้าคนงบน้อยประมาณ ไม่เกิน120 บาทแนะนำเป็นกระป๋องนี้ จาระบีเหลว ไม่แนะนำซื้อมาผมใช้2 ครั้งเอง ผมใส่เวฟด้วยวิ่งงานด้วยฉีดใส่เวฟด้วยขี้เกียจหยอดโซ่ เรียกว่าคอท่อไทเทเนียมเลยแต่ว่า คอท่อมันก็8 เดือนแล้วอ่ะผมไม่ค่อยได้ล้างทีแรกอ่ะ คอท่อดำปีเลยทีแรกไม่ดำนะทีแรกผมปล่อยขี้ดินกลางไว้2 เดือนอ่ะล้างทีเดียว2 รอบ พอขี้ดินมันเกาะเยอะเกินไปเนี่ยตรงเนี้ย มันเกาะมาถึงนี่เลย พอมันตรงนั้นฝังเยอะตรงนี้ก็ฝังเยอะเนี่ยข้างใต้เนี่ยดำเลยครับ ไทเทเนียมพยายามล้างทุกอาทิตย์นะ อาทิตย์ละ2 ครั้งได้ยิ่งดีล้างบ่อยๆแล้วหมองยากมาก แต่ไทเทเนียมขับปัดขาวไม่ได้ปัดขาวมันจะดำครับอันนี้เท่าที่ผมรู้นะ ส่วนตัวฉีดโซ่ก็ตัวนี้ครับคนงบน้อยเนี่ย110 บาทเอง เห็นผลดีว่าจาระบีเหลวเห็นผลว่าเยอะจาระบีเหลวไม่ดีครับ